ไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันในบ้านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะวัด
วัดโบราณ
อะไรนะ วัดกูพระโกนานะครับเดี๋ยวมาให้อาหารลิงกันแล้วก็ไปดูชมเมืองเก่าๆนะครับ
ดู
ไปละไปดูลิง
มาดูมันมีตัวลูกด้วย
ไหน
น่ะ ตัวลูกมันหนเล่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
เดินมาแล้วครับ เดินไปข้างหน้า
นี่ค่ะดูมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เอวัดเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นไหม
นี่มีดอกนี้ด้วยค่ะ
รออะไรคะ
ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้อ่ะเฮ้ยอย่าวิ่ง กล้องเดินไม่ทันนี่
เร็ว
อย่านะตากล้อ
ถึงวัดแล้วเร็ว
งเดินไม่ทัน
เอามานี่เอากล้องมานี่
ไม่ให้
มาโอเค อุ้ยตากล้องเหนื่อยไหมคะ เออ <laughs> เออตัวเล็กๆเดียวเองนี่ มาน้อยๆนี่มาน้อยๆนี่ นี่ไหม ตัวเล็กๆเอง
กลัว ไอ้เฮียน้อยอ่ะ
บอกคลิปอะไร เฮ้ย <laughs> เขาเรียกว่าธาตุอะไร
วัดจำช่องวันไหน
วัดอะไรครับอยู่วัดอะไรฮะ
วัดกู วัดกูพระโกนา
ขอ
วัดกู
วัดยาคูชมวัดยาคูกอง
อ๋อ
วัดเก่าแก่
เนาะ
เต้ช่วยหนู
โอ้ย
ขั้วหมา
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ทุกคนเราเจอผีเสื้ออยู่ตรงนั้นน่ะ
โอเค
น่ะ มาดูผีเสื้อ น่ามันบินไปแล้วน่ะ
โอเคป่ะ
นู่นน่ะมีสองตัวเลย
ยัง
เจ้าวุฒ
มายัง
แม่อย่าปิดนะอินที่จะเอาออกไปดู ทุกคนตี้คอตี้นั่น
ไหน
ตัวนั้นน่ะมันจำได้ไหมตอนนั้นมันเอาไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ว่าย
มา เอากล้วยหยิบกล้วยมา หยิบกล้วยมาเร็ว ถือมานะคะ ถือมา
เจ้าลิงทั้งหลาย โอ้ย ไอไม่ได้
ฮะ
ต้องฉีกก่อนโอ๊ย
ฉีกก่อน
โอ๊ย หนูฉีกไม่ได้ป๊าป๊าลูกไว้ พี่ดูให้ดีหน่อย
โยน เอาไปเอามาเอาเร็วโอเค
ตัวไหนจะเอา
อ่ะ
เอาไหม ตัวไหนจะเอาหวยตกใจหมดเลยเอาบอ
อ่ะเย็นเลย
เอาบอ
โยน เอาอยู่ป่ะ
ไอ้วะ ไอ้วะ
เอาป่ะ
ไอ้วะ
ไอเดี๋ยวเอามา
ไอ้วะ
เอาก็มาเอา มาเอาเร็วๆ
ไอ้วะ
มาเอาเร็วๆไปหยิบเอา ไปหยิบเอา หยิบเอา
มันคือกี่
เอาหยิบเอา เออ
พอเต้ดูมันไปหยิกหัวกันอ่ะ เอาบอก
ลองกินกล้วยเหมือนลิงไหม เอาโยนสิ โยน
ใครเอา ใครเอา พอที่ใครจะเอา เอาบอ เอาบอนั่น เอาบอ
เอา เอาอยู่ป่ะ
ไอ้บอ
เอาไหมเอาให้มันนะ เอาไป
หนูกลัว กลัว
เอาถืออีก
อันสุดท้าย
ถ่ายมา
ใครจะเอา
ใครจะเอาอีนี่ตามโยน
เอาบอ
ไป หมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดเลยไม่บายขึ้นรถคันก็ รถ
ฮะยกมา